สวัสดีนะคะ วันนี้มีวิธีการดีๆมาแนะนำกันค่ะ ในการเพิ่มไลค์โพสต์จากโปรไฟล์คนไทยนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากเพิ่มยอดไลค์นะคะ อยากเปิดการมองเห็นของโพสต์ เดี๋ยววิธีการนี้ตามมาได้เลยค่ะ คลิกลิงก์ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้เข้าสู่เว็บไซต์เข้ามากันได้เลย คลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ km-social แล้วนะคะ ในหน้านี้เลย เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์ เพิ่มแชร์ เพิ่มคอมเมนต์ และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์ม เป็นตัวช่วยเพิ่มการมองเห็น เพิ่มความน่าเชื่อถือ ขายของง่ายขึ้นนะคะ เป็นบริการออนไลน์นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่อยากตรวจสอบบริการก็สามารถมาตรวจสอบกันได้ที่ตรงนี้กันเลยนะคะ หรือแต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ สามารถย้อนกลับเพื่อเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ การเข้าใช้งานนะคะ สมัครเข้าใช้งานง่ายๆค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ผ่านโครม Google นะคะ ก็จะสะดวกและง่ายดายที่สุดเลย แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์แล้วนะคะ ด้านในก็จะมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ กดไปแพลตฟอร์มไหนก็จะเป็นบริการของแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ แพลตฟอร์มตรงนี้เลือกเป็น Facebook ค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้นะคะ เลือกเป็นคนไทยนะคะ หมวดหมู่ของคนไทยมีถึงสองหมวดหมู่ด้วยกันค่ะ มีถึงสามหมวดหมู่ด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะ ขอเลือกเป็นคนไทยตรงนี้นะคะ ในส่วนบริการด้านในมีทั้งไลค์ อีโมจิ และอื่นๆที่เป็นคนไทยนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลย วันนี้ขอเลือกเป็นไลค์คนไทยนะคะ เลขบริการสองสี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวลิงก์นะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ เลือกโพสต์กันได้เลย ตัวโพสต์นะคะ ต้องเปิดสาธารณะด้วย ขอเลือกโพสต์กันสักครู่หนึ่งค่ะ ขอเลือกเป็นโพสต์นี้นะคะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลย กดเวลาเข้ามานะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะรูปโลกด้วยนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ค่ะ นำลิงก์มาวางกันตรงนี้นะคะ ในปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบ ใส่กันไป ยี่สิบ ในราคา สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ กดสั่งซื้อได้ตรงนี้นะคะ ระบบลิงก์มาได้รับการสั่งซื้อแล้วค่ะ นั่งรอยอดขึ้นกันนะคะ ไปดูแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อกันเลยค่ะ แถบหน้านี้จะเป็นแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อค่ะ ในทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้นะคะ รอการเติมยอดเข้าสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง สาม ช่องทางกันเลย ตัวแรกเลยเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ รองรับได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เมื่อเติมเกิน ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ True Money Wallet ตัวนี้นะคะ คริปโตตัวนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดโอนเงินต่างประเทศจะง่ายได้ที่สุดเลยค่ะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ในหน้านี้นะคะจะเป็นหน้าติดต่อแอดมินนะคะ ก็เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ขึ้นช้านะคะ สามารถมาตรวจสอบส่งเลขออเดอร์ได้ที่หน้านี้เลยนะคะ และส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ หรือหากเพื่อนๆท่านใดอยากได้ต้องต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์กันไปตรงนี้เข้าไลน์ได้เลยนะคะ ในตัวแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆ เราจะได้รับโบนัสถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะ ซีรีส์จีนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็เติมเงินเข้ามาแล้ว ห้าร้อย บาทขึ้นไปก็สามารถดูซีรีส์จีนตรงนี้ฟรีๆได้เลยค่ะ หลากหลายร้อยเรื่องเลยนะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินกันนะคะ หน้าช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดได้รับการคืนเงินมา อยากรู้ยอดเงิน สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้กันเลยค่ะ บริการนะคะ บริการทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ก็มาเลือกดูรายละเอียดหน้านี้กันได้เลย และสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันนะคะ ในตอนนี้นะคะ ยอดไลค์จากโปรไฟล์คนไทยนะคะ ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วค่ะ ทางระบบใจดีบวกเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดค่ะ สนใจในบริการตรงนี้กดผ่านลิงก์เข้ามากันได้เลยค่ะ